เอาเป็นว่าเนี่ยมันเป็น map แนว Playtime Poppy Poppy Playtime นะ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ไม่ไม่เคยเล่นเหมือนกันคุณผู้ชมไอเบสกูกลัว
โอ้มานี่ตามกูมา
ยังไงครับเพื่อนเบสยังไงเนี่ยเปิดมาทำหัวใจผมสั่นกระตึกกระตัก มึงนี่มวยจริงๆนะเพื่อน
ออฟไม่มี power อ้าวเข้ามอง power
เอาไงเพื่อน
กูรู้ละกูรู้ละ
แต่ที่นี่เหรอเฮ้ย ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยผมวันนี้อยู่กับผมโอวันนายแล้วก็เพื่อนเบสของผมเป็นคนนะคุณผู้ชมซึ่งเอาเป็นว่าเนี่ยมันเป็น map แนว Playtime Poppy Poppy Playtime นะซึ่งผมก็ยังไม่ได้ไม่ไม่เคยเล่นเหมือนกันคุณผู้ชมเบสกูกลัว
โอ้มานี่ตามกูมา
ยังไงครับเพื่อนไปไปเพื่อนเบสโอ้โหแล้วชุดชุดอย่างเฟี้ยวไอ้เหี้ยเฮ้ยจุดนี้ไอ้นายมันเคยเล่นอยู่ใช่เปล่าไอ้นายอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
กูประสบการณ์คนของ เออ
เออไอ้เหี้ยแต่ของไอ้นายแม่งภาพโคตรเน้นเฟรมไอ้สัส
หาหาอะไร
เอาไงอะเพื่อน
กูไม่รู้กูหาของงัดก่อนมีแฉลงไหมต้องหาของงัดด้วย
เออหา งัดเหรอ
หาแฉลงมางัด
กูว่าหารหัสมากกว่าเปล่ารหัสเพื่อไปใส่แล้วแล้วก็เปิดอ่ะ
ใช่ไงมันต้องมันต้องหามันต้องหาแฉลงด้วย
เออ
มันต้องหาแฉลงมางัดของก่อนแต่กูไม่รู้ว่า
มึงจะแสดงไปทำเหี้ยอะไรเบสแสดงแถวนี้เปล่ามึงหายทั่วดิเพื่อนอาจจะไปช้าๆหน่อยนะคุณผู้ชมผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันเคยไปกดรับใน Steam อยู่แต่ไม่เคยคิดจะเล่นเลยขี้เกียจเลยไม่ไม่มีอะไรไม่มี
อ๋อกูเจอละ
เจอแล้วใช่ปะแจ่มแจ่มในงานดีนะเพื่อนผมเนี่ยรู้เรื่องไอ้เหี้ยเนี่ยมาคนเดียวป่านนี้กูไม่ถึงอ้าวโอเคมัวแต่พูดคำว่าจ่ามาคำคอมเฮ้ยไอ้เหี้ยเบส
เจอโคบาละ เออตกใจอะไร
กูไม่ได้ตกใจไอ้เหี้ยกูตกเบสยังไงเนี่ยเปิดมาทำหัวใจผมสั่นกระตึกกระตัก
แล้วก็
อ่ะสรุปก็แค่วนนี่หว่าใช่ปะแม่เสียหมามันเลย ไอ้เหี้ยนี่หว่า
อ๋อนี่ไงหกสองสามแปดฮะอะไร
หกสองสามแปดใช่ปะมันจะมีช่วงหนึ่งเว้ยที่กูเคย cast เกมไอ้อะไรวะไอ้ The Mimic ตอนนั้นมึงไม่อยู่ใช่ปะไอ้ The Mimic อะมีกูแล้วก็ไอ้ไอ้เล็กแล้วก็ไอ้ใหม่ไอ้เหี้ย
อืม สองสามแปด
ไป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 
ไปโอ
นำเลยเพื่อน
นี่ไงมีเครื่องด้วย
เย้ตึงจัดอะไรเนี่ยยืดแขนสีฟ้าโดยกด Q และตกใจหมดเลยนึกว่าแม่งมาโอ้โหเป็ดมาไอ้เหี้ยคุณผู้ชม
ไปได้ปะ
part นี้ part เดียวเอาให้จบเลยนะคุณผู้ชมกูเสี่ยวกูเตะจอกูล้มอ่ะคุณผู้ชมเอาไงเพื่อนเบสไปแตะเหรอ shake hand เหรอไม่ไฟนี่ไง
มี
มึงนี่มวยจริงๆนะเพื่อน
ออฟไม่มี power อ้าวเข้ามอง power
เอาไงเพื่อน
กูรู้ละกูรู้ละ
แต่ที่นี่เหรอเฮ้ยเบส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 
อ๋ออ๋อนี่ไงโอ้อ๋ออ๋อต้องมือแตะโอ้ต้องมือแตะนี่นี่ไอ้สีสีนี่เออ
เออกูก็กูก็คิดไว้แล้วต้องเป็นเกี่ยวกับมือเพราะเรามาสองคนใช่ไหมคุณผู้ชมคิดภาพ
เปิดมาปุ๊บไอ้เหี้ยนี่ก็หายไปแล้ว
เย้ สีมาแล้ว เมื่อกี้กูเห็นใช่ไหมนี่ กดพิมพ์อะไรน่ะ shift G shift ซ้าย stamina bar เพื่อระวังปิดประตูอย่าเพื่อเบสจะช้าหน่อยนะคุณผู้ชมก็มันเริ่มแล้วเพื่อนป๊อปปี้ขี้หีกูจะมาแล้ว ประดึงเพื่อน
อัมบัตตะคำ
เก้าอี้ เก้าอี้กูไหลตัวเฮ้ยเราลองไปคนละที่ดีเบส
อัมบัตเต
เรียบร้อยนี่ไงสองที่พร้อมกัน
เนี่ยเอาทางนี้เอาทางนี้
ไปทางนี้ดิ
เฮ้ย
ไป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  อย่าให้ช้าอย่าให้ช้าอย่าให้รีรอไม่ต้องคอยเธอ
เก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยส้นตีนไอ้สัตว์
อ่ะแค่นี้นี่
โอ้กูรู้เลยตรงนี้อะไร
ว้าว มึงเคยดูเหรอ
อ๋อต้องไปข้างบนโอ
ไปไหนอ่ะ มันเป็นการเลื่อนลงมาเออ
อัมบัตตะคำ
ชักเขี้ยก็ไม่รู้ เฮ้ยกูตก
อยากจะครับ
เฮ้ยกูตาย
ฮะ
กูตกตายโอเคนะคุณผู้ชมตอนนี้หลังจากที่ผมตายผมก็กะผมกับไอ้เบสก็ได้เล่น speedrun นะคุณผู้ชมตอนนี้ผ่านแล้วใช่ปะเพื่อนเหลือมันมันเหลือมันเหลือดวงหนึ่งอ่ะเพื่อนเอาดิเร็วๆเพื่อนใกล้ได้แล้วตามครับตามครับ
อย่าเดินตามมานะ กูบอกอย่าเดินตามมานะไอ้เปรต
อ้าวไอ้เหี้ยนี่ ทำไมมันยากจังวะไอ้เหี้ยอันที่สามเนี่ย เนี่ยหมุนแล้ว เรียบร้อยเปล่าเรียบร้อยเอ
เออเฮ้อ
อ ตบมือครับเด็กๆตบมือครับเด็กๆให้มันจบปัญหามันจบเพื่อนโอ้ไอ้เหี้ย
ก็เสียวตกเหมือนเดิม เอ้ ยอย่าเย็น
<laughs> กูมือกูมือผมไปโดนเมาส์ไอ้เหี้ยกูว่าจะได้ speedrun ไอ้เหี้ยคือเมื่อกี้คือมือผมปัดลงไปโดนเมาส์คุณผู้ชมไอ้เหี้ยเกือบได้ speedrun รอบที่สามนะ speedrun เลยกูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเบสทำทุกอย่างเลยไอ้เหี้ยเอาเพื่อนไงต่อ
ก็แบบมันมีหัวใจแต่มันไม่มีตัวใจนะมันนั่นนะฉันนั้นไม่ต้อง
เอ้ยเอ้ยไอ้นี่ไงไฟเย็นไฟเย็นของยางโอมของพวกเราเมื่อกี้เลยหรือว่าฉันมันไม่มีหัวใจอย่างที่ใครก็พูดกันแต่เธอรู้บ้างไหมฉันพยายามเยโร่ยังรอเนี่ยมึงก็อ่านดิเนี่ยมึงอ่านไปไหมเนี่ยมึงอ่านดินี่
โอ้ยเหี้ยเป็นเส้นเลย
ไอ้เหี้ยมึงอ่านดิเนี่ยมึงอ่านดิไอ้เหี้ยดินน้ำมันจัดไอ้เหี้ยเกมเลโก้กูไม่ไหวอ่ะนี่ไง เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ทำเหี้ยอะไรวะ
ก็หมุนคันโยกไง
The fuck จัด มาแล้วมาแล้วมาแล้วมามาแล้วกดมั่วๆถูกเฉย อันนี้อ๋อนี่มันเป็นเหมือนเหมือนเหมือนเป็นการผลิตอะไรสักอย่างผู้ชมผลิตตุ๊กตาหน้าหีอ่ะดูดิเอาไงเพื่อนเฮ้ยตรงนี้ห้ามตรงตรงนี้ตรงนี้ห้ามมีคนอยู่เนี่ยเนี่ยดูดิ
เพื่อนวิ่งตามมา วิ่ง มาวิ่งตามมาเร็วๆเออวิ่งตามมาเนี่ยอยู่นี่ข้างหลัง
ไปไหน ไหนวะอ๋อนี่ไงไอ้เหี้ย
แต่แต่ไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้ที่มึงที่มึงเห็นอะมันจะมีให้มึงวิ่งไหมเว้ยรอมึงก่อนเดี๋ยวมึงรอก่อน
เอาดิ ที่วางของเล่นอ่ะต้องเก็บต้องหยิบก่อนเอ้ย
วิ่งเร็ว
ไอ้เหี้ยนี่เบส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 สเต็มสเต็มกูหมด มึงไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยดูดิ แค่นี้นะ
เลี้ยวซ้าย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 
ไม่รู้ใจเลย เออเออเออ stamina กูหมด stamina กูหมด เบส
ว้าวไอ้เหี้ยทางนี้เอ้า
ไอ้เหี้ยมา
ผิดทางไอ้เหี้ย
เลโก้จัดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไปพากูตายเลย โอ้โห เบส
โอ้เอาใหม่รีเกมรีเกม
โอ้ รอบที่แปดแล้วนะเพื่อน
ผิดทาง
speedrun กูรอบที่แปดแล้วนะไอ้เหี้ย
ผิดทาง
โอ้กูไม่ไหวว่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูมาได้ไหมกินข้าวก่อนน่ะหิวข้าวอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูต้องไปข้างนอกบอกกูชมพู speedrun โคตรบูดไอ้เหี้ย
มึงไปข้างนอกนานปะ
กูกูต้องไปบ้านพี่ชายกูเนี่ยไอ้เหี้ย กี่โมงเนี่ย
เออจะต้องบอกว่าบอกตัดตัดจับแค่นี้ก่อนรอรอ
กูไปกับ
อี พีสองรอ
<laughs> ไอ้เหี้ยกู
อี พีสอง
กูอายคนดูไอ้เหี้ยแล้ว
อี พีหนึ่งพลาดนะ
เล่นโคตรบูดเลยเหี้ยรอ part ต่อไปคุณผู้ชม คือเดี๋ยวผมต้องไปข้างนอกแล้วผมอยู่เพราะว่าผมผมต้องไปหาพี่ชายผมไปกินไปกินเลี้ยงนี่แหละตอนประมาณหนึ่งทุ่มเนี่ย
เออ เออไปเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกลาทุกคนเอง
ไอ้เบสมึงไอ้เบสอันนี้เป็นความผิดของมึงนะเพื่อนเพราะมึงพาคนที่ผิดทางมึงแก้ตัวให้ให้คนดูเขาเลยเพื่อน
เฮ้ยมันตอนมันผิดทางเทคนิคเว้ยผมผมแบบเออลืมคือเกมมันนานแล้วเนาะเออเกมมันเกมมันนานแล้วมันแบบเออกูก็ลืมว่าทางไหนมันเป็นทางไหนเว้ยแต่กูก็ยังรู้ว่ามัน
ดูครับผม มันคือแบบเทคนิค เออเหี้ย อืม ดูดิ
puzzle มันแก้ยังไงเพราะว่าเกมที่นี่มันแก้ง่ายต้องไปเล่นตัวแหลกแก้ยากกว่าเยอะเลย
ไอ้เหี้ยนี่นะครับดูดูครับผมไอ้ไอ้เหี้ยนี่นะครับเนี่ยบัลเลอร์ตูนซ่าหนึ่งสองสามสี่ห้ามันทำให้คลิปนี้ไม่จบนะครับผมมันเคลียร์กันได้ครับผมไม่ใช่ความผิดผมนะคุณผู้ชม
กูไม่ผิด
เจอกันคลิปต่อไปกดไลค์กดแชร์กด
ไปละไปหาอะไรกินดีกว่า
sub แล้วก็ความผิดนี้ของไอ้เหี้ยเบสนะครับผม
บ๊ายบายครับ
ไอ้เหี้ยซีออฟฟิวจอขาว